อันนี้คือภูเขานะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะขนสัตว์มาไว้นะครับ ดูซิ number one มาแล้ว มีสัตว์อะไรมาบ้าง ตัวแรกนะครับ เป็นเสือ เสือมาเฝ้าป่า เนี่ยนะครับ เสือ ตัวต่อไปเป็นแรดนะครับแรดแรดอยู่ฝั่งนี้แรดอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยว10 ล้อจะไปบรรทุกสัตว์มาใหม่นะครับ ดูซิว่าจะมีตัวอะไรมาอีกนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวต่อไปเป็นยีราฟนะครับนี่ยีราฟยีราฟจะมากินต้นไม้ใหญ่ นี่กำลังกินอยู่เลย นี่นะครับยีราฟ ตัวต่อไปเป็นช้าง นี่นะครับ ช้าง 10 ล้อมารับต่อนะครับ จะมีตัวอะไรบ้างครับแหมเจ้าป่านะครับ มาด้วยกันก็คือ
มีบ่อน้ำด้วย
มีเสือนะครับ เสือ และ
สิงโต
สิงโตปล่อยสิลูกปล่อยก่อนปล่อยก่อนสิงโต
เราไปเล่นน้ำ
อยู่ในภูเขาด้วยกันอ้าวเสือเป็นลมไปแล้ว เสือต้องอยู่ในป่าหน่อย สิงโต
โต
เสือ สิงโตนะฮะได้อยู่รวมกันแล้วมาดู EP ต่อไปนะครับ